สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสบายๆของเราอีกครั้งนะคะ ดิฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่เราได้มานั่งคุยกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลายแบบนี้ เหมือนกับเรากำลังนั่งจิบกาแฟ หรือชาอุ่นๆ อยู่ด้วยกันในบ่ายวันอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้ค่ะ เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้น และเป็นเผือกร้อนมากๆ ที่เราต้องมานั่งถกกันอย่างจริงจัง นั่นก็คือคำถามโลกแตกที่ว่า เมื่อ AI เริ่มเก่งกว่าเรา เราจะใช้มันช่วยหาเงิน หรือจะถูกมันแย่งงานกันแน่คะคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันคือความเป็นจริงที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในวันนี้ วินาทีนี้เลยค่ะ เราเห็นความสามารถของ AI ที่พัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่แค่จากก้าวเป็นกระโดด แต่เป็นเหมือนการขึ้นจรวดเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เราพูดถึง AI ในฐานะเครื่องมือที่ช่วยงานง่าย ๆ อย่างการตอบอีเมลอัตโนมัติ หรือการจัดการข้อมูล แต่มาวันนี้ค่ะ AI สามารถเขียนบทความที่น่าสนใจ ออกแบบโลโก้ที่สวยงาม แต่งเพลงที่ไพเราะ และที่น่าตกใจที่สุดคือ มันสามารถเขียนโค้ดโปรแกรมเมอร์ได้รวดเร็วกว่ามนุษย์บางคนซะอีกค่ะ แล้วเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิต ต้องหาเลี้ยงชีพ ต้องดูแลครอบครัว เราควรจะมองสถานการณ์นี้ด้วยความกลัว หรือด้วยความหวังดีคะ นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่เราจะมาขยี้กันอย่างละเอียดในวันนี้ ดิฉันอยากให้เราเริ่มต้นด้วยการสำรวจความรู้สึกของพวกเราเองก่อนนะคะ เวลาที่เราได้ยินคำว่า AI แทนเรา หรือ AI ที่เก่งกว่าเรา ความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาในใจคืออะไรคะ หลายคนอาจจะรู้สึกถึงความกังวล ความกลัวว่าสิ่งที่เราร่ำเรียนมา ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาตลอดหลายปี มันกำลังจะหมดอายุลง ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นนักแปลมืออาชีพ หรือคุณเป็นนักเขียนบทความ เมื่อก่อนคุณใช้เวลา 3 วันในการทำงาน 1 ชิ้น แต่ตอนนี้ AI สามารถทำได้ภายใน 3 นาที แล้วถ้า AI ทำได้ดีเท่า หรือดีกว่าคุณ คุณจะทำอย่างไรดีคะ ความกลัวนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ และสมเหตุสมผลมากค่ะ เพราะประวัติศาสตร์โลกของเราได้แสดงให้เห็นมาหลายครั้งแล้วว่า ทุกครั้งที่มีการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง อย่างเช่น ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม การเกิดขึ้นของเครื่องจักรไอน้ำก็ทำให้คนงานทอผ้าจำนวนมากต้องตกงาน พวกเขาถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรที่ทำงานได้เร็ว และไม่มีวันเหน็ดเหนื่อย กลุ่มคนเหล่านั้นถึงกับรวมตัวกันประท้วงที่เรียกว่า Luddites เพราะพวกเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีคือศัตรูของชีวิตค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเรามองย้อนกลับไป เราจะพบว่าเทคโนโลยีเหล่านั้นไม่ได้ทำให้มนุษย์หยุดทำงานค่ะ เพียงแต่มันเปลี่ยนลักษณะของงาน เปลี่ยนทักษะที่เราต้องการ จากการทอผ้าด้วยมือ เราเปลี่ยนมาเป็นผู้ควบคุมเครื่องจักร เปลี่ยนมาเป็นนักออกแบบแฟชั่น เปลี่ยนมาเป็นช่างซ่อมบำรุง หรือเปลี่ยนมาเป็นผู้จัดการโรงงานแทนค่ะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราไม่ได้กำลังเผชิญกับการสิ้นสุดของการทำงาน แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ในรูปแบบของการทำงานต่างหากค่ะ เรามาเจาะลึกในมุมมองแรกก่อนนะคะ นั่นคือมุมมองของคนที่มองว่า AI คือผู้แย่งงานค่ะ ความจริงก็คือ มีงานหลายประเภทที่กำลังตกอยู่ในอันตรายสูงมาก งานเหล่านี้มีลักษณะร่วมกันคือ เป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆ เป็นงานที่ใช้กฎเกณฑ์ที่ชัดเจน หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น งานด้านการป้อนข้อมูล การทำบัญชีเบื้องต้น การจัดเก็บเอกสาร หรือแม้แต่งาน call center ที่ต้องตอบคำถามพื้นฐานซ้ำๆ งานเหล่านี้เป็นงานที่ AI ทำได้เร็ว และแม่นยำกว่าเรามากค่ะ และที่สำคัญ AI ไม่ได้ต้องการเงินเดือน ไม่ได้ลาพักร้อน และไม่ได้บ่นว่าเหนื่อยด้วยนะคะ ลองดูตัวอย่างในอุตสาหกรรมการเงินนะคะ เมื่อก่อนการวิเคราะห์ตลาดหุ้น หรือการประเมินความเสี่ยงสินเชื่อ ต้องใช้ทีมนักวิเคราะห์ที่เรียนจบสูง ใช้เวลาเป็นเดือนๆ แต่ตอนนี้มีอัลกอริทึมที่ใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลหลายล้านจุดในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีทำให้การตัดสินใจเร็วขึ้น ถูกต้องมากขึ้น และแน่นอนค่ะทำให้ความจำเป็นในการจ้างนักวิเคราะห์ระดับกลางลดลงไปอย่างน่าใจหาย หรือแม้แต่ในวงการสร้างสรรค์ที่หลายคนคิดว่าปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นการออกแบบกราฟิก การวาดภาพประกอบ หรือการเขียนอีเมลทางการตลาด ตอนนี้มีเครื่องมืออย่าง Midjourney หรือ ChatGPT ที่สามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูงได้ทันที โดยที่เราแค่พิมพ์คำสั่งเข้าไปสั้นๆ หรือที่เราเรียกกันว่า prompt engineering ค่ะ
ความท้าทายที่แท้จริงของการถูกแย่งงาน ก็คือ AI ไม่ได้จำกัดอยู่แค่งานแรงงานทางกายภาพ อย่างที่เคยเป็นมาในอดีตนะคะ แต่มันกำลังรุกคืบเข้ามาในงานแรงงานทางปัญญา หรือที่เราเรียกว่า White-Collar Jobs ต่างหากค่ะ นั่นหมายความว่า คนที่ทำงานในออฟฟิศใส่สูทผูกไท หรือทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ ก็ไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วค่ะ
แต่ตรงนี้ค่ะ เราต้องหยุดคิดนิดนึงนะคะ ถ้า AI สามารถทำงานที่ซ้ำซากเหล่านั้นได้หมด มันแปลว่า มนุษย์เราจะมีเวลาว่างมากขึ้นไหมคะ และเวลาว่างที่เพิ่มขึ้นนี้เองค่ะ คือโอกาสที่เราจะใช้มันเพื่อหาเงินในรูปแบบใหม่ ทีนี้เรามาพลิกมุมมองกันบ้างค่ะ มามองในมุมของผู้ช่วยหาเงิน ซึ่งเป็นมุมที่ดิฉันเชื่อว่ามันจะกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคนค่ะ AI ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายงานนะคะ แต่มันเข้ามาเพื่อทำลายความน่าเบื่อของงานต่างหากค่ะ ลองจินตนาการถึงตัวเราในฐานะมนุษย์ที่มีพลังพิเศษดูนะคะ ถ้าคุณมี AI เป็นเครื่องมือ มันก็เหมือนคุณได้รับชุดเกราะของไอรอนแมนหรือคทาวิเศษที่สามารถเสกสรรสิ่งต่างๆ ได้ทันที AI คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เราสามารถสร้างผลผลิตได้มากขึ้นหลายเท่าตัว หรือที่เราเรียกในทางเศรษฐศาสตร์ว่า Productivity Multiplier ค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กค่ะ เมื่อก่อนคุณต้องจ้างนักการตลาด 1 คน นักออกแบบ 1 คน และฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์อีก 1 คน รวมเป็น 3 คนเพื่อดูแลธุรกิจของคุณ แต่ถ้าคุณใช้ AI ที่มีความสามารถในการเขียนเนื้อหา การออกแบบเบื้องต้น และการตอบคำถามลูกค้า คุณอาจจะสามารถลดภาระงานของทีมลงไปได้ถึง 70-80%ค่ะ นี่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไล่พนักงานออกนะคะ แต่มันแปลว่าพนักงานเดิมของคุณสามารถใช้เวลาไปทำงานที่สร้างมูลค่าสูงได้มากขึ้น เช่น การวางแผนกลยุทธ์ระยะยาว การสร้างความสัมพันธ์เชิงลึกกับลูกค้า หรือการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ๆ ค่ะ การใช้ AI ช่วยหาเงินไม่ได้จำกัดอยู่แค่ การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเดิมๆ เท่านั้นนะคะ แต่มันกำลังสร้างอาชีพใหม่ และอุตสาหกรรมใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ค่ะ อาชีพใหม่ๆ ที่เราเห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดก็เช่น 1 ค่ะ Prompt Engineer หรือนักกระซิบคำสั่ง AI อาชีพนี้ฟังดูเหมือนตลกนะคะ แต่มันคือคนที่เก่งกาจในการสื่อสารกับ AI เพื่อดึงเอาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดออกมาจากเครื่องมือเหล่านั้น พวกเขาคือคนที่เข้าใจภาษาของ AI และสามารถสั่งการได้อย่างแม่นยำ เพื่อสร้างภาพยนตร์สั้น เพลง หรือแบบจำลองทางธุรกิจที่ซับซ้อนค่ะ อาชีพนี้มีค่าตัวสูงลิ่วเลยนะคะ เพราะต่อให้ AI เก่งแค่ไหน ถ้าคนสั่งไม่เก่ง ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่ดีค่ะ 2 ค่ะ AI Integrator and Consultant ค่ะ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยให้ธุรกิจต่างๆ สามารถนำ AI ไปใช้ในกระบวนการทำงานอย่างราบรื่น ธุรกิจเหล่านี้ยอมจ่ายเงินก้อนโต กับผู้ที่สามารถเปลี่ยนเทคโนโลยีให้เป็นผลกำไรที่จับต้องได้จริง ๆ ค่ะ 3 ค่ะ Data Ethicist ค่ะ เมื่อ AI มีพลังมากขึ้น การตัดสินใจของมันก็มีผลกระทบต่อชีวิตผู้คนมากขึ้นตามไปด้วย เช่น การอนุมัติสินเชื่อ การตัดสินคดีความ หรือการให้คะแนนเครดิต อาชีพ Data Ethicist จึงเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบความยุติธรรม ความโปร่งใส และความลำเอียงของอัลกอริทึม เพื่อให้มั่นใจว่าเทคโนโลยีนี้ถูกใช้ในทางที่ถูกต้องตามหลักมนุษยธรรมค่ะ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ EQ และจริยธรรมสูงมาก ซึ่งเป็นจุดแข็งของมนุษย์เราโดยตรงเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะถูก AI แทนที่หรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเราจะสามารถควบคุม AI เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเราได้อย่างไรต่างหากค่ะ เราต้องเปลี่ยนจากผู้ใช้แรงงานมาเป็นผู้สั่งการค่ะ เราต้องเปลี่ยนจากคนที่ทำตามขั้นตอนซ้ำๆ มาเป็นสถาปนิกของระบบที่ใช้ AI ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ลองดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราทุกคนนะคะ การทำคอนเทนต์ในยุคนี้ใครๆ ก็ทำได้ใช่ไหมคะ แต่การที่ใครคนหนึ่งสามารถใช้ AI ช่วยในการวิจัยข้อมูล ช่วยในการร่างโครงสร้างบทความ ช่วยในการตัดต่อวิดีโอแบบอัตโนมัติ เขาคนนั้นก็จะสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ 10 เท่าของคู่แข่งที่ยังคงทำทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ นี่คือพลังของการสร้างความได้เปรียบที่ไม่มีใครเทียบได้ค่ะ แต่การที่เราจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งค่ะ นั่นคือ ทักษะที่เรามีอยู่ตอนนี้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับอนาคตอันใกล้นี้แล้ว เรามาดูกันว่าแล้วทักษะอะไรล่ะคะ ที่ AI ยังไม่สามารถทำได้ดีเท่ามนุษย์ หรือที่เราเรียกกันว่า The Human Edge หรือความได้เปรียบทางมนุษย์ค่ะ ดิฉันขอแบ่งทักษะเหล่านี้ออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มที่ 1 ค่ะ ทักษะทางความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง และการเชื่อมโยงที่ไม่คาดคิด ถึงแม้ AI จะสามารถสร้างภาพหรือข้อความที่ดูเหมือนสร้างสรรค์ได้ แต่มันก็ยังคงการรวมข้อมูลเดิมเข้าด้วยกันอยู่ดีค่ะ AI ไม่สามารถมีความคิดที่แหกขอบจริง ๆ หรือไม่สามารถมีความรู้สึกนึกคิดที่ลึกซึ้งได้เองค่ะ งานที่ต้องใช้การเชื่อมโยงความรู้ข้ามศาสตร์อย่างซับซ้อน งานที่ต้องคิดนอกกรอบอย่างสิ้นเชิง งานที่ต้องตั้งคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความหมายของชีวิต งานเหล่านี้ยังคงเป็นโดเมนของมนุษย์ค่ะ ตัวอย่างเช่น การคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่พลิกวงการอย่างสิ้นเชิง การเขียนนวนิยายที่ปลุกเร้าอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง หรือการสร้างปรัชญาใหม่ ๆ ค่ะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ ทักษะทางสังคมและอารมณ์ หรือ EQ AI เก่งในการจัดการข้อมูล แต่ไม่เก่งในการจัดการความรู้สึกค่ะ งานที่ต้องอาศัยความเห็นอกเห็นใจ การเจรจาต่อรองที่มีความละเอียดอ่อน การให้คำปรึกษาทางจิตใจ การเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ การไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง งานเหล่านี้ต้องใช้ความเป็นมนุษย์อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ คุณคงไม่อยากให้หุ่นยนต์มานั่งปลอบคุณตอนที่คุณเสียใจใช่ไหมคะ หรือคุณคงไม่อยากให้ AI มาเป็นคนตัดสินว่าคุณสมควรได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ โดยที่มันไม่เข้าใจบริบททางอารมณ์ และแรงจูงใจในการทำงานของคุณเลยใช่ไหมคะ ทักษะเหล่านี้จะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ ทักษะในการตัดสินใจเชิงจริยธรรม และการรับผิดชอบ เมื่อ AI ทำงาน เราในฐานะมนุษย์ต้องเป็นผู้รับผิดชอบผลที่ตามมาค่ะ ถ้า AI ตัดสินใจผิดพลาด ใครจะเป็นคนรับผิดชอบคะ มันไม่ใช่ AI ใช่ไหมคะ แต่เป็นผู้สั่งการ เป็นเจ้าของบริษัท หรือเป็นผู้พัฒนาระบบค่ะ ดังนั้น ทักษะในการประเมินความเสี่ยง การตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน และการยึดมั่นในหลักจริยธรรม จึงเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนอย่างหนักค่ะ การเป็นผู้นำในยุค AI คือการเป็นผู้นำที่มีเข็มทิศทางศีลธรรมที่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาพูดถึงการปรับตัวในระดับส่วนบุคคลกันบ้างนะคะ ดิฉันอยากจะให้คำแนะนำที่เป็นรูปธรรม เพื่อที่เราจะได้ไม่ถูกแย่งงาน แต่จะใช้ AI เพื่อเพิ่มเงินในกระเป๋าเราค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคะ คือการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset ค่ะ เราต้องหยุดมอง AI เป็นคู่แข่ง และเริ่มมองมันเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีความสามารถสูงมาก ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมันให้ได้ค่ะ ลองนึกถึงทนายความที่เก่งที่สุดในโลกนะคะ เขาไม่ได้แข่งขันกับโปรแกรมค้นหาข้อมูลทางกฎหมายค่ะ แต่เขาใช้โปรแกรมเหล่านั้นเพื่อช่วยในการค้นคว้าข้อมูลได้เร็วขึ้นเป็นร้อยเท่า เพื่อที่เขาจะได้ใช้เวลาไปกับการวางกลยุทธ์ในชั้นศาล การเจรจากับลูกความ หรือการสร้างความผูกพันกับผู้พิพากษาแทนค่ะ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในยุคนี้ ไม่ใช่การซื้อทองคำหรือที่ดินนะคะ แต่เป็นการลงทุนในทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ เราต้องจัดสรรเวลาทุกวันอย่างน้อย 15-30 นาที เพื่อเรียนรู้เครื่องมือ AI ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวันอย่างบ้าคลั่งนี้ค่ะ ไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะล้าหลังนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือการเล่นกับมันค่ะ ลองใช้ Chat GPT ในการเขียนอีเมลทางการ ลองใช้ Midjourney ในการสร้างภาพประกอบสำหรับงานอดิเรกของคุณ ลองใช้ Copilot ในการช่วยคุณเขียนสูตร Excel ที่ซับซ้อนค่ะ การทดลองใช้จริงนี่แหละค่ะ คือบทเรียนที่มีค่าที่สุด ประการต่อมาค่ะ เราต้องนิยามงานของเราใหม่ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานซ้ำซากอยู่ ให้คุณเริ่มคิดทันทีว่า ฉันจะใช้ AI มากำจัดงานที่ฉันเกลียดที่สุดได้อย่างไร ถ้าคุณเป็นนักการตลาดที่ต้องเขียนแคปชั่นซ้ำๆ ลองใช้ AI ร่างแคปชั่นชุดแรกให้คุณ แล้วคุณใช้เวลาไปกับการปรับปรุง และใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในนั้นค่ะ งานของคุณจะเปลี่ยนจากการเขียนใหม่ทั้งหมด มาเป็นการเป็นบรรณาธิการที่ยอดเยี่ยมค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ AI Hybrid ค่ะ นี่คือคอนเซปต์ที่ว่าผลงานที่ดีที่สุด ไม่ใช่ผลงานที่ AI ทำคนเดียว และไม่ใช่ผลงานที่มนุษย์ทำคนเดียว แต่เป็นผลงานที่เกิดจากการผสานจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณต้องการทำหนังสืออีบุ๊กเล่มหนึ่ง AI อาจจะช่วยคุณร่างโครงสร้างหนังสือได้ใน 1 ชั่วโมง และช่วยคุณเขียนบทแรก แต่คุณในฐานะผู้เชี่ยวชาญต้องเข้ามาปรับปรุงข้อมูล ตรวจสอบความถูกต้องทางข้อเท็จจริง และใส่น้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเข้าไปค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณสามารถผลิตหนังสือคุณภาพสูงได้ในเวลาที่สั้นกว่าเดิมหลายสิบเท่า ซึ่งหมายถึงโอกาสในการหาเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามามองในระดับที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ในระดับเศรษฐกิจและสังคมค่ะคำถามสำคัญก็คือ ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นจาก AI จะถูกกระจายออกไปอย่างไรคะ
เมื่อบริษัทต่างๆ สามารถผลิตสินค้าและบริการได้มากขึ้น ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงจากการใช้ AI แน่นอนว่าผลกำไรของบริษัทก็จะพุ่งสูงขึ้นค่ะ แต่ถ้าผลกำไรเหล่านั้นไปกระจุกตัวอยู่กับคนไม่กี่คนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี หรือเป็นผู้ลงทุนในเทคโนโลยีเท่านั้น ขณะที่คนส่วนใหญ่ถูกแย่งงานไปหมด นี่อาจจะนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่ร้ายแรงกว่าเดิมหลายเท่าค่ะ
นี่คือเหตุผลที่เราเริ่มได้ยินการพูดถึงแนวคิดเรื่อง Universal Basic Income หรือ UBI หรือเงินเดือนพื้นฐานสำหรับทุกคนเพิ่มมากขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ แนวคิดนี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่า เมื่อหุ่นยนต์และ AI ทำงานส่วนใหญ่แทนมนุษย์ รัฐบาลควรจะจัดสรรเงินจำนวนหนึ่ง ให้แก่ประชาชนทุกคน เพื่อรับประกันว่าพวกเขายังมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำงานแบบที่เราเคยรู้จักตามค่ะ ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยกับ UBI หรือไม่นะคะ แต่การสนทนาเรื่องนี้มาก็ทำให้เราต้องกลับมานิยามความหมายของการทำงานใหม่ค่ะ ถ้างานไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การหาเงินเลี้ยงชีพ แต่หมายถึงการมีส่วนร่วมในสังคม การสร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง เราจะเติมเต็มความต้องการเหล่านี้ของมนุษย์ได้อย่างไร ในเมื่อ AI เข้ามาทำหน้าที่ที่เคยให้ความหมายแก่เราไปหมดแล้วค่ะ ดิฉันเชื่อว่าอนาคตของการทำงานจะเปลี่ยนไปสู่การเน้นงานที่มีความหมายมากขึ้นค่ะ งานที่ไม่เน้นประสิทธิภาพเชิงปริมาณ แต่เน้นคุณค่าเชิงคุณภาพค่ะ ลองนึกภาพนะคะ เมื่อ AI จัดการเอกสารหมดแล้ว มนุษย์อาจจะหันไปใช้เวลาในการเป็นครูผู้ให้คำปรึกษา ที่เน้นการสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่ลงมือดูแลโลกของเรา หรือเป็นศิลปินชุมชน ที่ช่วยสร้างความสุขและความผูกพันในท้องถิ่นค่ะ งานเหล่านี้อาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนทางการเงินที่สูงเท่าเดิม แต่ให้ผลตอบแทนทางสังคม และทางจิตใจที่สูงมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังคงทำแทนเราไม่ได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ หัวใจสำคัญของการอยู่รอด และเติบโตในยุค AI ก็คือการสร้างจุดยืนที่ไม่สามารถถูกแทนที่ค่ะ เราต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้ดี ที่ AI ทำได้ดี หรือทำได้ไม่ดีเท่า และอะไรคือจุดที่ฉันสามารถใช้ AI มาขยายศักยภาพของฉันให้ใหญ่กว่าเดิมได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้จัดการ คุณไม่ได้ถูกประเมินจากการจัดการเอกสารอีกต่อไป แต่คุณจะถูกประเมินจากการที่คุณสามารถสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เร็วแค่ไหน หรือคุณสามารถดึงดูดและรักษาบุคลากรที่มีความสามารถสูง ที่เก่งในการใช้ AI ไว้กับองค์กรได้หรือไม่ค่ะ ถ้าคุณเป็นนักขาย คุณไม่ได้ถูกประเมินจากการทำรายงานการขายแล้ว แต่คุณจะถูกประเมินจากการที่คุณสามารถสร้างความไว้วางใจกับลูกค้าในระดับที่ลึกซึ้งได้หรือไม่ เพราะความไว้วางใจคือสิ่งที่ต้องสร้างด้วยอารมณ์และประสบการณ์ร่วมกัน ซึ่ง AI ยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะให้กำลังใจกับทุกท่านที่กำลังรู้สึกหวาดหวั่นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันน่ากลัวเสมอค่ะ แต่เราต้องไม่ลืมว่ามนุษย์เรามีความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งมากค่ะ เราผ่านยุคหิน ยุคเกษตรกรรม ยุคอุตสาหกรรม มาได้ และเราก็จะผ่านยุค AI นี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ การที่ AI เริ่มเก่งกว่าเราในหลาย ๆ ด้าน ไม่ได้แปลว่าเราจะไร้ค่าค่ะ แต่มันแปลว่าเรากำลังถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากภาระงานที่ซ้ำซากและน่าเบื่อ เพื่อที่เราจะใช้เวลาไปทำสิ่งที่มนุษย์เก่งที่สุด สิ่งที่มนุษย์ถนัดที่สุด นั่นคือการสร้างสรรค์ การเชื่อมโยง และการเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่ค่ะ ขอให้ทุกท่านเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ลองใช้ AI ในการทำงานของคุณวันนี้ เพื่อให้คุณสามารถก้าวจากการเป็นผู้ถูกแย่งงาน ไปเป็นผู้สร้างโอกาส และผู้ควบคุมเกมในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ จำไว้เสมอว่า AI เป็นแค่เครื่องมือค่ะ และพลังในการสร้างความมั่งคั่ง หรือความหายนะก็อยู่ในมือของเราทุกคนนี่แหละค่ะ ขอให้เราเลือกที่จะใช้มันอย่างชาญฉลาดนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่อยู่ร่วมรับฟังการสนทนาที่เข้มข้นนี้ไปกับดิฉัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ